สวัสดีและสวีดัสกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ การเรียนการสอนดนตรีไทยนะครับกับคุณครูสุรพงษ์เจริญทรัพย์นั่นเองนะครับวันนี้ เรามาดูกัน เราจะมาต่อเนื่องจากชั่วโมงที่แล้วนะครับชั่วโมงก่อนเราได้เรียน เรื่องของ ขลุ่ยเพียงออนะครับลักษณะของขลุ่ยเพียงออไปแล้วเนาะวันนี้เรามาดู ต่อกันเลยนะครับ นี่นะครับเราจะมาเริ่มปฏิบัติขลุ่ยเพียงออกันแล้วนะครับไหนเราคุณครูมีวิดีโอให้ฟังนะครับฟังก่อนนะเรามาลองฟังเสียงทั้ง7เสียงกันนะครับที่ ชั่วโมงก่อนเราได้เรียนรู้ไปมีเสียงอะไรบ้างนะโด เร มีฟาซอลลาทีแล้วก็ตัวสุดท้ายโดสูง เราลองมาฟังวิดีโอนี้กันนะครับฟังเสียงของมันก่อน เรียบร้อยไปแล้วนะครับอันนี้คือเสียงนะ7เสียงนะครับไพเราะไหมเอ่ย เรามาดู วิธีการจับขลุ่ยเพียงออนะครับ ตามรูปเลยนะครับวิธีการจับนะครับนักเรียน เอามือขวาของเราเนี่ย ปิดรูบังคับเสียงนะครับ3นิ้วด้านบน นี่ด้านบนนะครับ3นิ้วพอ นิ้วก้อยล่ะนิ้วก้อยก็เอา พยุงขลุ่ยไว้นะครับพร้อมกับเอานิ้วโป้งนะครับปิดรูนิ้วค้ำไว้ แล้วมือซ้ายล่ะมือซ้ายก็จับไปเลยที่เหลือ1 2 3 4นะครับ จับแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม ถ้าเราจับแบบนี้มันเป็นเสียงอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับปิดหมดเลยนะ ปิดหมดเลย ต่อไปนี่การปิดหมดเลยนะครับก็คือเสียง โดต่ำนั่นเองเสียงโดต่ำเป็นยังไงลองฟังเสียง เวลาเป่านะลูกเวลาเป่า เราก็ทำให้สวยนะครับเฉียง45องศาเวลาเป่าจับตัวเราขลุ่ยสวยๆเป่าแล้วก็เป่าไปเลย นี่เห็นไหมเป่าไม่ต้องแรงนะครับเบาๆนะครับเวลาเป่านะครับนักเรียนลอง พูดตัวพยัญชนะตอ ตอเต่านะครับตอตอเฉยๆนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าลิ้นของเราเนี่ยมันไปแตะตรงเพดาน ปากของเรานะครับนะแล้วก็พร้อมกับเป่าลมออกมามันจะได้เสียงที่ชัดเจนนะครับอย่างเช่น แต่ถ้าเราไม่เอาลิ้นแตะบนเพดานมันจะเป็นลักษณะยังไงนะครับมันจะเป็นเหมือนคนพูดไม่ชัดนะเสียงมันก็จะออกมาอออออย่างเงี้ยยังไงนะลองฟังดูนะครับอันนี้ แบบไม่เอาลิ้นแตะนะลูก แต่ถ้าเอาลิ้นแตะล่ะ นี่เห็นไหมเสียงมันจะชัดขึ้นนะครับนะอันนี้เสียงแรกโดนะครับ อ้าวเสียงต่อไป เสียงเร เสียงเรทำยังไงนะครับเมื่อเราปิดหมดทั้ง7นิ้วแล้วใช่ไหมให้เรายกนิ้วก้อย นะยกนิ้วก้อยข้างซ้ายขึ้น นะครับ พร้อมกับเป่ามันก็ได้เสียงเรเสียงเรเป็นยังไง ฟังอีกรอบ นี่นะครับเสียงเรต่อไป เสียงมีนะครับเสียงมีเมื่อเสียงเรเรายกนิ้วก้อยขึ้นไปแล้วนะครับ เสียงเรเสียงมีนะเสียงมีขอโทษทีลูกเสียงมีนะครับเราก็เปิดนิ้วนางขึ้นนะครับเปิดนิ้วนางขึ้น มันจะได้เสียงมีมาฟังเสียงมีกัน นี่คือลักษณะของเสียงมีต่อไปเสียงฟานะครับเสียงฟาเหมือนกันเปิดขึ้นไปอีกนะครับเปิดนิ้วกลางนะเปิดนิ้วกลางข้างซ้ายขึ้นก็จะได้เสียงฟา อ้าวต่อไป เสียงซอน เสียงซอนก็เปิด พอเสียงฟาเราเปิดนิ้วกลางใช่ไหมเราก็เปิดนิ้วชี้ข้างซ้ายออก นี่ลักษณะเสียงซอนต่อไปเสียงลา เหมือนกันลูกเราก็เปิดนิ้วนางข้างขวาขึ้น ก็จะได้เป็นเสียงลามันก็เลยจะเหลือ2นิ้วที่ปิดไว้ นี่คือเสียงลาต่อไป เสียงทีเหมือนเดิม เปิดนิ้วกลางขึ้นนะครับเหลือนิ้วเดียวแล้วตอนนี้ เสียงทีต่อไป เสียงโดสูงอ้าวโดสูงจะพิเศษหน่อยนักเรียน ปิดอยู่ที่เสียงทีเหมือนเดิมแต่เราจะมาเปิดนิ้วค้ำนะหรือนิ้วโป้งที่เราปิดไว้ออกนะครับมันก็จะได้เสียงโดสูงนะทำยังไงมาดูกัน อันนี้เสียง โดสูงอ้าวมาเป่าพร้อมกันตั้งแต่เสียงโด ต่ำไปจนถึงโดสูงไปช้าๆนะพร้อมกันนะครับเตรียมพร้อมพร้อมกับคุณครู 1 2พร้อมไป นี่เสียงไพเราะมากนะครับต่อไปแบบฝึกหัดที่1นี่นะครับ นักเรียนสังเกตดูตัวโน้ต นะแบบฝึกหัดที่1มีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 ห้องนะครับ8ห้องนะครับ โน้ตดนตรีไทยเราจะเขียนโน้ตทั้งหมด8ห้องแบบนี้อ๋ออ้าวเริ่มตัวแรกที่เสียงโดคุณครูจะอธิบายก่อนเราจะเป่ายังไงนะครับ มันขึ้นเสียงแรกเสียงโดนะครับให้เราก็ท่องไปเลยท่องในใจนะครับ ตัวโน้ตทั้งหมดมี4ตัวใช่ไหม1 2 3 4นะครับใน1ห้องของเพลงนะของดนตรีไทยนะครับแล้วก็นับ1 2 3โด1 2 3เร นี่ การนับเรานับในใจนะลูกเอาใหม่นะสมมติเราจะขึ้นต้นด้วยเสียงโดเราก็ขึ้นไปเลยโด 1 2 3เร1 2 3มีเห็นไหมเอาไปจนถึงตัวโน้ตสุดท้ายเสียงโดสูง นะครับลองฝึกดูนะแรกๆเราจะเหมือนเอ๊ะทำไมมันเหนื่อยจังเลยนะครับนี่เห็นไหมเราไม่ได้ฝึกพลังปอดของเรานะครับเราจะมาเริ่มฝึกไปพร้อมๆกันระหว่างการเป่านะครับนักเรียนอย่าลืม เอาลิ้น พูดพยัญชนะตัวต่อเต่าด้วยนะครับนะไปพร้อมๆกับการเป่าอ้าวตัวอย่างนะครับตั้งแต่โดแล้วนะไปพร้อมๆกันนะลูกดูคุณครู ให้นับในใจ1 2 3 4นะครับไปจนถึงตัวโดสูงนะเตรียมพร้อม1 2พร้อมไป จบแล้วบรรทัดที่1พอจบบรรทัดที่1แล้วนะครับให้นักเรียน ไล่บรรทัดที่2ไปเลยบรรทัดที่2สังเกตว่าเราเป่าขึ้นไปถึงข้างบนแล้วนะครับตอนนี้เราจะเป่าไล่ลงมานะเมื่อมันขึ้นไปแล้วเราจะเป่าลงมานะครับเริ่มจากเสียงโดสูงนับเหมือนกันนะครับ1 2 3 4เหมือนกันนะอ้าวเรามาตั้งเตรียมตรงที่โดสูงนะครับพร้อมแล้วไปกันเลย1 2พร้อมไป เรียบร้อยเอ้าคุณครูขอโทษนะครับตัวสุดท้าย เสียงโดต่ำนะลูกไม่มีจุดตรงนี้นะครับเนาะ ครูต้องขอโทษด้วยคุณครูลืมลบไปอีกแล้วนะครับเนาะอันนี้คือแบบฝึกหัดที่1นะครับให้นักเรียนนะครับฝึกแบบฝึกหัดที่1ให้คล่องนะครับ แล้วอย่าลืมส่งการบ้านคุณครูด้วยการบ้านของชั่วโมงนี้ก็คือให้นักเรียน ฝึกเป่าแบบฝึกหัดที่1นะครับแล้วก็บันทึกเป็นวิดีโอ ส่งมาให้คุณครูด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวคุณครูจะแจ้ง ช่องทางในการ ส่งวิดีโอมาให้คุณครูอีกทีหนึ่งนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ เช่นเคยนะครับขอให้นักเรียนทุกคนนะครับสนุกสนานเนาะกับ การเรียนนะครับดนตรีอยู่ที่บ้านนะครับช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิดก็ ยังแพร่ระบาดอยู่นะครับเนาะคุณครูก็เป็นห่วงนักเรียนนะครับเนาะอยู่ที่บ้านเรามีเครื่องดนตรีของเราอยู่ที่บ้านนะครับก็ ขอให้นักเรียนสนุกสนานนะลูกแต่มันแดดร้อนๆก็อย่าไปเป่าเยอะนะเดี๋ยวห้องข้างๆบ้านข้างๆก็จะเอาก้อนหินเนี่ย ปาใส่หลังคาบ้านได้นะครับเนาะก็ฝึกนะลูกให้เป็นเวลานะครับไม่ยากเลยใช่ไหมนะครับเนาะวันนี้ก็ ขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ